สวัสดีค่ะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้หนูหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมจ่าโทชนานิพัฒน์มีทรัพย์ครูผู้ช่วยวิชาปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัย กองฝึกช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและการบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์การฝึกสรฟชื่อเล่นชื่อพีทครับ
ค่ะหนูสามารถเรียกจ่าพีทได้นะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ตอนนี้หนูอยู่ตรงไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่ที่ห้องเก็บอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยครับของกองฝึกครับ
อ่า ค่ะก็วันนี้เราจะพาเข้ามาดูห้องเก็บอุปกรณ์เนาะก็อยากจะให้จ่าพีทเนี่ยช่วยแนะนำให้หนูหน่อยค่ะว่าแต่ละส่วนแต่ละอุปกรณ์เนี่ยคืออะไรบ้างค่ะ
ครับก็เดี๋ยวเราเริ่มที่จุดแรกก่อนนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับการปฏิบัติงานกู้ภัย
ค่ะ
ก็คือความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานเองนะครับ
ค่ะ
ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นชุดปฏิบัติงานนะครับของเจ้าหน้าที่ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักของอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมีไว้เพื่อ คุ้มครองภัยต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ปฏิบัติงาน
ค่ะ
ช่วยตัดความเสี่ยงต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติงานนะครับ
ค่ะ
อย่างหมวกนิรภัยนะครับก็ปกป้องศีรษะเรานะครับจากภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในการปฏิบัติงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
หน้ากากนะครับช่วยปกป้องระบบทางเดินหายใจ ซึ่งในพื้นที่ปฏิบัติงานกู้ภัยเนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นแก๊สพิษที่รั่วไหล
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เราเลี่ยงไม่ได้ แต่เราก็สามารถที่จะป้องกันได้
ค่ะ
นะครับ อย่างชุดอันนี้ก็ปกป้องผิวหนังเราอาจจะไม่ว่าจะเป็นจากก๊าซพิษหรือความร้อนนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือถุงมือนะครับ เราต้องหยิบจับต้องอะไรอาจจะมีสิ่งบาดคมหรือแรงต่างเวลาเราเข้าไปทำงานในซากปรักหักพัง
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายก็คือเป็นรองเท้านะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่เป็นพื้นโลหะ แล้วก็หัวโลหะนะครับ ป้องกันเราจากสิ่งแหลมคมต่างๆนะครับ เวลาเราปฏิบัติงานครับ
อ่าค่ะมีอุปกรณ์ตรงไหนเพิ่มเติมอีกคะ
ครับต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นะครับ ที่จะเมื่อเราค้นหาและพบผู้ประสบภัยแล้ว
ค่ะ
นะครับ ก็จะต้อง รักษาชีวิตของผู้ประสบภัยไว้ ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักนะของการปฏิบัติงานครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับด้านทางด้านการแพทย์นะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์ในเรื่องของอุปกรณ์สนับสนุนการปฏิบัติการนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสันหลังนะครับ สันหลังของทีม
ค่ะ
เพราะว่าทีมเวลาออกไปทำงานแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาพะวงว่าเราจะมี อาหารทานไหมจะมีไฟใช้ไหมนะครับก็สิ่งต่างๆก็ได้จัดเตรียมไว้เป็นส่วนๆนะครับอย่างส่วนแรกก็คือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับระบบไฟส่องสว่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระบบไฟฟ้าที่เราต้องใช้ซึ่งในพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ยก็สิ่งเหล่านี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น infrastructure นะครับพื้นฐานที่ บางทีอาจจะถูกทำลายไปกับภัยแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับหน้างาน
ค่ะ
ครับ อีกอันนึงก็คืออุปกรณ์สื่อสารนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต่อมาก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับ ด้านธุรการต่างๆนะครับเวลาเราทำงานครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเครื่องจักรนะครับที่เราได้เห็นกันบ่อยๆก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซึ่งหน้างานแน่นอนครับไฟฟ้าก็ค่อนข้างที่จะหายากอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกก็คืออาจจะถูกทำลายไปแล้วนะครับกับภัยที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องอ่าใช้งานยังไงอะไรยังไงบ้างคะอธิบายเพิ่มเติม
ก็เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าซึ่งใช้น้ำมันเชื้อเพลิง
อ่า
นะครับก็กำเนิดไฟฟ้าออกมาให้เราได้ใช้ซึ่งอุปกรณ์ หลายๆอย่างนะครับก็ใช้ไฟฟ้าเป็นหลัก
อ่าค่ะโอเคค่ะ
ครับ อพอต่อมาก็คือในการปฏิบัติงานก็จะมีอุปกรณ์กู้ภัยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในภาษากู้ภัยจะเรียกว่ามันจะมีหลายขั้นนะครับขั้นการค้นหาขั้นการเข้าถึงนะครับอุปกรณ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะใช้หลักๆคือการเข้าถึงผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็น เข้าถึงในพื้นที่ป่าภูเขาในพื้นที่เหวพื้นที่อะไรนะครับที่เราอาจจะต้องใช้ระบบเชือกนะครับหรือระบบอะไรที่เป็นทางด้านเทคนิค
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับหรือว่าผู้ประสบภัยอยู่ในน้ำอยู่ในทะเลก็จะมีอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำที่เราจะสามารถเข้าถึงผู้ประสบภัยที่อยู่ในน้ำครับและช่วยเหลือเขาได้
ค่ะ
แจ้งเหตุมาจากส่วนส่วนทางการนะครับพอดีมีเหตุผู้ประสบภัยนะครับหมดสติหนึ่งรายอยู่บนหอสูงนะครับให้ทีมค้นหายูสาของสสฝนะครับทำการช่วยเหลือนะครับโดยการช่วยเหลือนะครับจะแบ่งเป็นหน้าที่หลักคือสาม สามส่วนนะครับสามส่วนหลักๆก็คือส่วนแรกครับ rescue rescue หนึ่งนะครับเป็น เป็นโชคนะครับ rescue หนึ่งนะครับ rescue หนึ่งส่วนที่สองเป็น main line ครับเป็น line ก็มีหน้าที่เป็นเป็นโต้นะครับเป็นโต้นะครับแล้วก็ลูกทีมนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วน belay ครับ belay คือส่วนที่คอยช่วยเหลือคอย safety ต่างๆนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วน medic ก็คือหมอนะครับพยาบาลก็มีหมอคอยดูแลนะครับการปฏิบัติของเรานะครับก็คือจะให้ rescue หนึ่งนะครับปีนขึ้นไปนะครับ ไปต่อระบบเชือกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่งข่าวมา โดยให้ให้พี่เป็น rescue ให้เป็นเจ้าที่ safety ดูแลความควบคุมทั้งหมดนะครับนะครับ จะสั่งการไปที่ พี่พีทนะครับแล้วก็ main line ต่อระบบเชือกอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เจ้าที่พยาบาลนะครับเตรียมเปลพยาบาลไว้ด้วยนะครับเผื่อฉุกเฉินด่วนนะครับ belay ก็คอย safety ต่างๆนะครับสำหรับข้อห่วงใยครับข้อห่วงใยทั้งหมดเลยนะครับก็คือ Rescue หนึ่งเนี่ยความจำเป็นมากเลยคือการปีนป่ายขอระมัดระวังนะครับข้อสองครับดูแลตรวจอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับการรับน้ำหนักต่างทุกส่วนนะครับดูแลให้เรียบร้อยและส่วนสุดท้ายก็คือ พี พี อี ครับให้พกไปทุกคนนะครับ หลังจากนี้ครับให้ทุกคนไปปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็วและปลอดภัยนะครับ หมดแยกไปปฏิบัติงาน
Rescuer พร้อมปฏิบัติงาน
ทราบให้สามารถเริ่มปฏิบัติได้เลย
ต่อไปจะเป็นการทำ anchor เพื่อทำระบบในการส่งผู้ป่วยลงสู่ด้านล่าง ต่อไปจะส่งเชือก main line เพื่อที่จะขอ เชือก belay ขึ้นมาทำระบบ belay เปลี่ยน
ครับก็ที่ผ่านไปนะครับก็เป็นการสมมุติสถานการณ์นะครับในลักษณะที่ว่า พนักงานหรือผู้ปฏิบัติงานที่ปฏิบัติงานในที่สูงครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็หมดสตินะครับทีนี้ การเข้าถึงผู้ประสบภัยเนี่ยก็จะเป็นการเข้าถึงจากทางด้านล่างซึ่งก็จะต้องใช้ทักษะนะครับที่ฝึกฝนมาแล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับกับตัวผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับเมื่อเข้าถึงผู้ประสบภัยก็จะติดตั้งระบบ กู้ภัยด้วยระบบเชือกนะครับหรือในทางสากลเราก็จะเรียกว่า rope rescue นะครับเพื่อนำผู้ประสบภัยลงมานะครับเพื่อส่งนำส่งสู่ การพยาบาลหรือการมือแพทย์ต่อไปนะครับและนี่ก็เป็น หนึ่งในภารกิจนะครับหนึ่งในขีดความสามารถที่ทีมยูซานะครับของสรฟได้ฝึกฝนและพัฒนาขึ้นมานอกจากนี้ก็ยังมีขีดความสามารถอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการกู้ภัย ทางน้ำนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำหรือเป็นการกู้ภัยในที่อับอากาศการกู้ภัยในอาคารถล่มนะครับอื่นๆนะครับที่เป็นงานทางด้านเทคนิคนะครับอื่นนอกจากนี้นะครับที่พร้อมจะช่วยเหลือประชาชนนะครับเมื่อประชาชนต้องการครับ